สวัสดีครับพระเจ้าทากใส่บุญแทนขอแทนคุ่หนึ่งสาขาคุชิวะศา,าส์าาทีสามวันนี้จะมาทดลองในวิชาชีวเคมีสองหัวข้อการจำลองมุกจรแป๊บสอนโดยอาจารย์สินสมัยคำศรีซึ่งอุปกรณ์ของเรามีดังนี้หนึ่งผู้ภาพของมุกจอแป๊บสองแทนบอร์ดที่ของชุดนี้ทดลอง สามลูกศรที่แม่ฝากกระตุกที่เขาจะมาเนี่ยคาร์บอนเนี่ยอ่าออกซิเจนเนาะต่อไปแม่เจอเอซีสำหรับหาเซลล์เกลียวต่อไปแม่ปืนเก๋าต่อไปแม่เก๋าฮอน ต่อไปนั่นสอสีมีตั๊กมาร์เกอร์เจียนโนเก่าลาติกโดยเราจะมาเลิกการทดสอบการทดลองของคัร์บอนวง uh, จรเฟสเนาะ เรื่ว่าขัดทิศนี้เขาจะมาตัดเสียตัดเสียไอซี IC เอามาตัดเป็นอ่เป็นงวงมุมตรงนี้เพื่อมาติดฝากกระตุ้งหนอเขาจะมาติดฝากกระตุงแบบนี้เขาติดแล้วเขาจะมาเขียนใซ่เป็นซื้อของทาดหนอเซึ่งเขาจะมาใซ่ซื้อของทาสไตัวน,นี้แล้วต่อไปเขาจะมาทาสีว่าแต่และทาน,นันเขาจะใซ่สีอ่เพื่อว่า พอตัดส่วนเวลาที่เอาเบิ้งมันจะง่ายต่อไปแล้วเขาจะมีเจียตวนี้เนาะเจียตัวนี้เขาจะมาเทีย่ยนในการผลิตของอพลังงาน N e t p หรือว่าเป็น NADH ตัวนี้เนาะต่อไปที่เขาจะมีลูกศรตัวนี้เพื่อใช้ในการ ขั้นตอนของวงจดเต้นเนาะเขาจะใต่ลูกศรตัวนี้เป็นลูกศรที่บอกว่มามันมีจัดขั้นตอนเสงนั้นตัวนี้มันจะเป็นอาชีพตัวเองจะเป็นตัวที่เริ่มต้นจากขวงจงุดเต้นน,น,นี้เขาจะใช้ทำอินเนาะนี่